รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจ จอยซ์ ไมเออร์
คุณเคยถูกทอดทิ้งไหม คุณถูกปฏิเสธมาหรือเปล่า คุณกำลังใช้ชีวิตจมอยู่กับผลลัพธ์ของความผิดพลาดที่คุณทำไว้โดยที่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอยู่หรือเปล่า อย่างนั้นฉันจะบอกให้ว่าคุณต้องทำยังไง ขอบคุณที่มาร่วมกับฉันวันนี้ในรายการชีวิตเปี่ยมสุขทุกวัน ฉันรักการสอนพระวจนะของพระเจ้าเพราะฉันรู้ว่าพระวจนะได้ทำอะไรในชีวิตของฉันมาแล้วบ้าง และฉันรู้ว่ามันจะเป็นเช่นเดียวกันสำหรับคุณ วันนี้ฉันอยากพูดถึงสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เป็นสิ่งที่ฉันคิดว่าหลายคนไม่สังเกตว่ามันเป็นหัวข้อหนึ่งของข่าวประเสริฐ คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าจะมาพบกับคุณในจุดที่คุณอยู่ ฉันคิดว่าหลายครั้งเราคิดว่าเราจะต้องแก้ไขชีวิตเราให้ดีขึ้นก่อน เราจึงสามารถจะเข้าหาพระเจ้าได้ แต่ถ้าคุณร้องเรียกหาพระเจ้าในจุดที่คุณอยู่ขณะนี้ พระเจ้าจะมาพบกับคุณตรงจุดนั้นตราบใดที่คุณร้องเรียกหาพระองค์ด้วยความจริงใจ ซึ่งฉันมีตัวอย่างจากพระคัมภีร์หลายตอน ที่ฉันอยากจะแบ่งปันกับคุณ แต่สิ่งที่ฉันอยากให้คุณรู้ไว้ก็คือ ไม่ว่าปัญหาของคุณจะวุ่นวายแบบไหน ไม่ว่าคุณจะอยู่แบบนั้นมานานเท่าไหร่ ไม่ว่าความต้องการของคุณคืออะไร หากคุณอยากให้พระเจ้า ช่วยคุณจากใจจริงและคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณพร้อมที่จะกลับใจจากความบาปของคุณและการกลับใจหมายถึงการหันออกจาก หมายถึงการที่คุณจะไม่กลับไปทำอีก ด้วยความช่วยเหลือจากพระเจ้า ที่คุณจะหันออกจากการดำเนินชีวิตที่ผิด และคุณจะเรียนรู้การใช้ชีวิตในแบบที่พระเจ้าต้องการ พระเจ้าจะมาพบกับคุณในจุดที่คุณอยู่ และข่าวดีก็คือพระองค์รักคุณมากเกินกว่า จะทิ้งให้คุณอยู่ในจุดที่พระองค์เจอคุณ พระองค์จะช่วยให้คุณไปถึงจุดที่คุณควรอยู่เสมอ ฉันอยากจะพูดซ้ำอีกครั้ง เพราะฉันคิดว่านั่นเป็นสิ่งสำคัญมาก พระเจ้าทรงรักคุณมากเหลือเกิน ในความยุ่งเหยิงของคุณ พระองค์จะมาและพบกับคุณที่นั่น และพระองค์จะไม่มีวันทิ้งให้คุณอยู่ตรงนั้น เพราะพระองค์ทรงรักคุณมากเกินกว่า ที่จะปล่อยให้คุณจมอยู่ที่เดิมๆที่พระองค์เจอคุณ พระองค์จะทรงช่วยคุณเปลี่ยนชีวิตของคุณ โดยพระคุณและพระเมตตาที่คุณจะได้รับชีวิตที่คุ้มค่ากับการมีชีวิตอยู่ มีเรื่องในพระคัมภีร์ที่เกี่ยวกับอับราฮัมและซาราย ซึ่งเป็นคู่สามีภรรยาที่พระเจ้าสัญญาจะประทานลูกให้ เพราะพวกเขาไม่มีลูกของตัวเอง และจริงๆตอนที่พระเจ้าให้สัญญานี้กับพวกเขา พวกเขาก็แก่เกินไปที่จะมีลูกได้แล้ว อับราฮัมอายุได้ เก้าสิบเก้า ปีจนจะถึงร้อยละส่วนซารายก็ผ่านอายุที่สามารถจะมีครรภ์ได้แล้วดังนั้นโดยธรรมชาติมันเป็นไปไม่ได้แต่คุณรู้ไหมว่าพระเจ้าถนัดในเรื่องความเป็นไปไม่ได้ หลายเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าจะสำหรับใครแต่เป็นไปได้สำหรับพระเจ้าสำหรับมนุษย์อาจจะเป็นไปไม่ได้แต่โดยพระเจ้าทุกสิ่งเป็นไปได้ดังนั้นพระเจ้าแค่อยากให้เขาทั้งสองเชื่อฟังพระองค์ วางใจพระองค์ว่าพระองค์จะประทานลูกให้พวกเขา จากครรภ์ของซาราย และที่พระองค์จะทำให้อับราฮัมเป็นบิดาของชนชาติมากมาย ก็อย่างที่เราหลายคนทำเขาเฝ้ารอนานพอสมควร ในกรณีของอับราฮัมเขารออยู่หลายปีแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นเขาก็เลยวางแผนของตัวเองซึ่งพวกเราก็ทำอย่างนั้นกันใช่ไหมเมื่อแผนการของพระเจ้าดูเหมือน จะไม่มาสักทีอย่างนั้น เราก็เลยมักจะมีแผนสำรองที่เป็นแผนของเราเอง ภรรยาของเขาก็เสนอให้อับราฮัมเอาหญิงคนใช้ของเธอ และ ให้มีลูกกับหญิงนั้น ให้รับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาคนที่สอง หลังจากนั้นนาง จะสมอ้างว่าเด็กนั้นเป็นลูกของนางและเลี้ยงเด็กคนนั้นเป็นลูกของตัวเอง ดังนั้น อับราฮัมก็ทำตามนี่เป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่ควรฟังคำแนะนำของภรรยา มันไม่มีเหตุผลเลยที่ผู้หญิงคนไหนจะอยากให้สามีมีภรรยาคนที่สองยังไม่ทันเริ่มก็รู้แล้วว่าต้องมีปัญหาตามมาแน่นอนแต่ในที่สุดฮากาหญิงคนใช้ ก็ตั้งครรภ์ และทันทีที่เธอตั้งครรภ์เธอก็เริ่มสบประมาทนายหญิงของเธอพูดอีกอย่างก็คือเธอ ก่อนหน้านั้นเธอเป็นคนที่นอบน้อมเชื่อฟังรักเจ้านายและทำทุกอย่างให้ซาราย และเพราะนิสัยที่ดีของนางนี้ซารายจึงคิดว่าจะเดินหน้าต่อไปแต่แต่พอเธอได้โอกาสเอ่อ ที่ดูเหมือนจะมีอะไรเหนือกว่าซารายด้วยที่เธอสามารถให้บางอย่างกับอับราฮัมที่ซารายให้ไม่ได้เธอก็เริ่มมีนิสัยที่ไม่ดี และเด็กคนนั้น ก็เติบโตขึ้นจนเขาอายุประมาณสิบสามปีซึ่งเพียงแค่การเริ่มต้นก็มีปัญหาและปัญหาอย่างไม่หยุดหย่อน ดังนั้นซารายจึงอยากให้อับราฮัม ไล่แม่ลูกคู่นี้ออกไปเธอไม่อยากให้พวกเขาต้องอยู่ด้วยกันกับเธอถึงตอนนี้ซารายก็มีลูกที่พระเจ้าทรงสัญญาจะให้กับพวกเขาเด็กทั้งสองได้เติบโตมาด้วยกันระยะหนึ่งแต่ก็ยังคงมีปัญหาและปัญหาตลอดเวลามีใครเข้าใจบ้างว่าเมื่อเราทำสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้บอกให้เราทำจนกว่าจะแก้ไขได้ก็มักจะไม่มีอะไรนอกจากปัญหาและปัญหาตลอดเวลา เช่นเดียวกันในปฐมกาลบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ได้บอกว่าอับราฮัมจึงลุกขึ้นแต่เช้ามืดเอาขนมปังและน้ำหนึ่งถุงหนังให้แก่ฮากา ใส่บานางไปพร้อมกับเด็กนั้นแล้วให้นางออกจากบ้านไป นางก็ไปและพเนจรไปในถิ่นทุรกันดารแห่งเบเออร์เชบา เมื่อน้ำในถุงหนังนั้นหมดแล้วนางก็ทิ้งเด็กนั้นไว้ใต้พุ่มไม้แห่งหนึ่ง แล้วนางก็ไปนั่งตรงข้ามห่างออกไปประมาณระยะลูกธนูตกเพราะนางพูดว่าอย่าให้ฉันเห็นความตายของลูกเลย คือเราจะได้เห็นว่าเธอตัดสินใจและรู้แล้วว่าลูกชายของเธอต้องตายแน่นอนขณะที่นางนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนางก็ร้องไห้เสียงดังและเด็กชายคนนั้นก็ร้องไห้ด้วย พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงสดับเสียงร้องของเด็กนั้น และทูตของพระเจ้าจึงเรียกฮักกาจากฟ้ากล่าวกับนางว่าฮักกาเจ้าเป็นอะไรไป อย่ากลัวเลยเพราะว่าพระเจ้าทรงสดับเสียงของเด็กณที่เขาอยู่นั้นแล้วในฉบับขยายความบอกว่าพระองค์จะไปพบกับเขาในจุดที่เขาอยู่นั้นและนั่นเป็นชื่อหัวข้อบทเรียนที่ฉันอยากแบ่งปันกับคุณวันนี้พระเจ้าจะมาพบกับคุณในจุดที่คุณอยู่เอาละเด็กชายคนนี้กำลังแย่ ชีวิตของเขาดูเหมือนว่าทุกสิ่งจะจบสิ้นแล้ว และเขาได้ร้องไห้ต่อพระเจ้ารู้ไหมสิ่งที่เราต้องทำในบางครั้งคือร้องหาพระเจ้าและพระองค์จะมาพบกับเราในจุดที่เราอยู่และช่วยให้เราได้ไปอยู่ในจุดที่เราควรอยู่พระเจ้าได้ยินอิชมาเอลจากจุดที่เขาอยู่ และจริงๆพระองค์สัญญาว่าเขาจะได้รับการส่งเสริมและมีชีวิตที่ดี ซึ่งสิ่งเดียวที่อิชมาเอลทำในขณะนั้นคือร้องต่อพระเจ้าเขาไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากร้องต่อพระเจ้า ในสองพงศาวดารยี่สิบข้อเก้าบอกว่าถ้ามีเหตุร้ายมาเหนือพวกข้าพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นดาบการพิพากษาโรคระบาดหรือการกันดารอาหาร ข้าพระองค์ทั้งหลายจะยืนอยู่ต่อหน้าพระนิเวศนี้และเฉพาะพระพักตร์พระองค์เพราะพระนามของพระองค์อยู่ในพระนิเวศนี้และร้องทูลต่อพระองค์ ในความทุกข์ใจของข้าพระองค์และพระองค์จะทรงฟังและจะทรงช่วยให้รอดคุณรู้ไหมฉันคิดว่าเราทุกคนสามารถร้องต่อพระเจ้าได้ไม่ต้องมีการอบรมพิเศษที่จะทำอย่างนั้นได้แค่คุณพูดว่าพระเจ้าลูกต้องการพระองค์พระองค์เป็นผู้เดียวที่จะช่วยลูกได้ พระเจ้าลูกต้องการให้พระองค์ช่วยลูกร้องไห้ต่อพระองค์ ลูกต้องการพระองค์ในชีวิตลูกลูกอยากให้พระองค์มามีส่วนร่วมในชีวิตลูก และฉันหวังว่าหลายคนที่ฉันได้พูดคุยด้วยในวันนี้ จะได้รับการดลใจจากสิ่งที่ฉันได้พูดนี้และรู้ว่า คุณกำลังมีปัญหาในชีวิตที่คุณเองพยายามแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยตัวเองฉันอยากจะบอกว่าคุณทำเองไม่ได้ คุณต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้าและพระเจ้าจะเข้ามาช่วยคุณถ้าคุณจะร้องเรียกหาพระองค์พระองค์จะเริ่มคลี่คลายสถานการณ์ในชีวิตคุณมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนแต่หากคุณยอมมอบชีวิตให้กับพระองค์ให้พระองค์เข้ามาในชีวิตยกโทษบาปให้คุณและมอบการเริ่มต้นใหม่ให้กับคุณพระเจ้าจะมาพบกับคุณในจุดที่คุณอยู่นั้น และจะทรงช่วยให้คุณไปถึงจุดที่คุณควรอยู่ สดุดีห้าสิบเจ็ดข้อสองถึงสามบอกว่าข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระเจ้าผู้สูงสุด ต่อพระเจ้าผู้ทรงทำการให้สำเร็จเพื่อข้าพเจ้า คุณอาจจะจำได้ ไม่แน่ใจว่าคุณได้ดูรายการของเราตอนที่ฉันแบ่งปันเรื่องนี้ไหมแต่ฉันได้พูดถึงเรื่องบาร์ทิเมอัสชายตาบอดที่เขาได้ร้องเรียกหาพระเยซูพระเยซู บุตรของดาวิดโปรดเมตตาข้าด้วยที่คนรอบตัวเขาบอกให้เขาเงียบๆแต่เขากลับร้องเรียกมากกว่าเดิม และพระเจ้าทรงรักษาเขา การร้องเรียกหาพระเจ้าเป็นสิ่งที่ง่ายมากบางครั้งเราร้องไห้กับเพื่อนของเรา เราร้องไห้กับตัวเองเรารู้สึกสงสารตัวเองและถ้าเราจะร้องไห้กับพระเจ้าบ้างล่ะและบอกกับพระองค์ว่าพระองค์จะให้ลูกทำอะไรลูกจะทำขอโปรดบอกลูกว่าลูกต้องทำอะไรลูกลูกอยากจะเชื่อฟังพระองค์ ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระเจ้าผู้สูงสุดพระองค์จะทรงส่งความช่วยเหลือมาจากฟ้าสวรรค์และช่วยข้าพเจ้าให้รอด พระองค์จะทรงให้ผู้เหยียบย่ำข้าพเจ้าอับอายเสลาพระเจ้าจะทรงส่งความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ลงมาและข้อสุดท้ายสดุดีแปดสิบหกข้อห้าข้าแต่องค์เจ้านายเพราะพระองค์ประเสริฐและทรงให้อภัยอุดมด้วยความรักมั่นคงต่อทุกคนที่ร้องทูลพระองค์ พระเจ้าเข้าหาอิชมาเอลเมื่อเขาถูกปฏิเสธ ในขณะที่เขาถูกละทิ้ง ซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะยกระดับให้เขาซึ่งฉันพูดได้เลยว่าสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับฉันฉันเคยถูกล่วงละเมิดเมื่อตอนเป็นเด็กถูกพ่อตัวเองข่มขืนส่วนแม่ก็ทิ้งฉัน ฉันใช้เวลาอยู่หลายปีในความทุกข์ยากนั้น ฉันมีชีวิตอยู่ในความกลัว มีพฤติกรรมเกรี้ยวกราดรุนแรงซึ่งฉันก็ร้องทูลต่อพระเจ้าและพระองค์ก็มาหาฉันในจุดนั้น และทรงช่วยฉันทรงเปลี่ยนชีวิตฉันมันไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนแต่ตอนนี้ฉันเป็นคนใหม่แล้วและสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับฉันในวัยเด็กเมื่อฉันคิดย้อนไปเด็กสาวคนนั้นก็เหมือนเป็นคนที่ฉันเคยรู้จักแต่ไม่ใช่ตัวฉันอีกแล้วฉันได้เป็นคนใหม่ในพระคริสต์เพราะพระคัมภีร์ได้บอกไว้ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดหากใครอยู่ในพระคริสต์ ใครก็ตามที่รับเอาพระคริสต์ ก็ได้อยู่ในพระองค์แล้วฉะนั้นใครที่อยู่ในพระคริสต์เขาก็ได้เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปและทุกสิ่งก็กลายเป็นสิ่งใหม่คุณเป็นดินเหนียวฝ่ายวิญญาณก้อนใหม่และถ้าคุณอ่อนน้อมถ่อมตนในพระหัตถ์ของพระเจ้าพระองค์จะทรงปั้นชีวิตใหม่ให้คุณ มันไม่สายเกินไปสำหรับคุณ แล้วตอนนี้คุณอยู่ไหนล่ะ <laughs> คุณกำลังหลงอยู่ในปัญหาความโศกเศร้าหรือความบาปหรือเปล่า คุณเหงาไหม คุณกำลังป่วยแล้วกำลังกลัวความตายไหม คุณเคยถูกทอดทิ้งไหม คุณถูกปฏิเสธมาหรือเปล่า คุณกำลังใช้ชีวิตจมอยู่กับผลลัพธ์ของความผิดพลาดที่คุณทำไว้โดยที่ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอยู่หรือเปล่า อย่างนั้นฉันจะบอกให้ว่าคุณต้องทำยังไง ร้องหาพระเจ้าและพระองค์จะมาพบคุณในจุดที่คุณอยู่นั้น ทีละก้าวทีละก้าวทีละเล็กทีละน้อย พระเจ้าจะสอนคุณ และบอกวิธีว่าคุณจะเลือกสิ่งที่ถูกและดำเนินชีวิตที่ถูกต้องได้ยังไงแต่คุณต้องเริ่มต้นด้วยการมอบชีวิตของคุณให้กับพระเจ้าก่อนไม่ใช่ร้องต่อพระเจ้าและคาดหวังให้พระองค์มาช่วยคุณหากคุณไม่พร้อมจะมอบชีวิตของคุณให้กับพระองค์ คือคุณรู้ไหมฉันรู้สึกแม้แต่ก่อนที่ฉันจะมาแบ่งปันพระวจนะคำในวันนี้ว่าหลายคนจะมอบชีวิตให้กับพระเยซูวันนี้ ซึ่งคุณต้องมอบให้พระองค์แน่นอนพระองค์ต้องการทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้อนรับพระองค์เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะถ่อมตัวลงและบอกว่า ใช่แล้วพระเจ้าพระองค์ถูกและลูกเองที่ผิดลูกเคยใช้ชีวิตมาอย่างผิดๆและลูกอยากจะเปลี่ยน ลูกเป็นคนบาปและลูกลูกขอโทษในบาปที่ลูกได้ทำไปขอโทษสำหรับการใช้ชีวิตที่ผ่านมาและลูกต้องการพระองค์ในชีวิตขอพระองค์ยกโทษให้ลูกโปรดเข้ามาในชีวิตลูกเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของลูกและทันทีที่คุณทำสิ่งเหล่านี้อย่างจริงใจพระเจ้าจะเข้ามาหาคุณ มาสถิตในคุณชำระบาปของคุณออกไปไกลเหมือนตะวันออกห่างจากตะวันตกและพระองค์ก็จะไม่จดจำมันอีกต่อไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณจะได้รับการแก้ไขในทันทีแต่มันกำลังหมายถึงนั่นเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของคุณที่สิ่งเก่าๆได้ล่วงไปคุณได้รับการอภัยจากพระเจ้าจากนั้นคุณก็สามารถเริ่มร่วมมือกับพระเจ้า ที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ในชีวิตของคุณ ให้มุ่งไปสู่ชีวิตที่น่ายินดี และมีความสุข ฉันมี ข้อพระคัมภีร์ค่อนข้างเยอะที่อยากจะแบ่งปันกับคุณที่ปกติแล้วฉันมักไม่ค่อยแบ่งปันข้อพระคัมภีร์มากนักเพราะผู้คน มักจะเสียสมาธิแต่สดุดีหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อหนึ่งถึงสิบแปด เป็นข้อที่น่าทึ่งมากและฉันคิดว่ามันจะช่วยหนุนใจคุณ หากคุณตั้งใจฟัง ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์และทรงรู้จักข้าพระองค์คือเมื่อพระเจ้าบอกว่าพระองค์รู้จักคุณฉันบอกได้เลยว่าพระองค์รู้จักคุณจริงๆหลายคน ที่ทำงานอยู่ที่นี่อาจจะพูดว่าอ๋อฉันรู้จักจอยซ์ ก็แน่นอนว่าเขาจะรู้จักฉันแต่เขาไม่รู้จักฉันเหมือนอย่างที่เดฟรู้จัก และเดฟก็ไม่รู้จักฉันอย่างที่พระเจ้ารู้จัก เมื่อพระเจ้าบอกว่าพระองค์รู้จักคุณฉันจะบอกให้ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวกับคุณที่พระเจ้าไม่รู้พระองค์รู้ทุกอย่างของคุณที่คุณเองแทบไม่อยากยอมรับมันด้วยซ้ำ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้นพระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงเข้าใจความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล ลองคิดดูสิ พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณพระองค์ทรงเห็นทุกอย่างที่คุณทำ พระองค์ทรงตรวจตราวิถีและการนอนของข้าพระองค์และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์จะพูดอีกอย่างก็คือไม่มีอะไรเกี่ยวกับคุณที่พระเจ้าจะแปลกใจหรือคาดไม่ถึง ข้าแต่พระยาเวห์แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูดพระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้วพระองค์รู้ว่าเราจะพูดอะไรก่อนที่เราจะพูดพระองค์รู้ความคิดของเราก่อนที่เราจะคิดมันด้วยซ้ำไม่มีใครรู้จักคุณเหมือนอย่างที่พระเจ้ารู้จักคุณ พระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์อยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง และวางพระหัตถ์บนข้าพระองค์ เคยไหมที่คุณรู้สึกเหมือนพระเจ้าให้คุณไปอยู่ในจุดที่คุณไปต่อข้างหน้าไม่ได้ถอยหลังกลับก็ไม่ได้ด้วยคุณก็เลยอยู่ตรงนั้นเพื่อรอให้พระเจ้าทำอะไรบางอย่าง รู้ไหมพระองค์จะทำแน่นอนหากคุณจะร้องเรียกหาพระองค์อย่างไม่ลดละ ความรู้อย่างนี้อัศจรรย์เกินข้าพระองค์สูงนักจนข้าพระองค์เอื้อมไม่ถึง ฉันจะบอกให้ว่าสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงทำในชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากจนเราไม่อาจเข้าใจได้ ข้าพระองค์จะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระองค์ได้ หรือข้าพระองค์จะหนีไปไหนให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ขึ้นไปยังสวรรค์พระองค์ก็สถิตที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ในแดนคนตายพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ถ้าข้าพระองค์จะบินไปไกลถึงที่ตะวันออกหรือถ้าข้าพระองค์อาศัยอยู่สุดขอบทะเลตะวันตก แม้ที่นั่นพระหัตถ์ของพระองค์จะจูงข้าพระองค์ และพระหัตถ์ขวาของพระองค์จะช่วยข้าพระองค์ไว้ฉันขอบอกว่าไม่มีที่ไหนที่คุณจะวิ่งหนีไปจากพระเจ้าได้พระองค์ทรงอยู่ทุกที่ตลอดเวลาและพระหัตถ์ของพระองค์ก็อยู่เหนือคุณ และพระเจ้ามีแผนการสำหรับชีวิตคุณ และฉันกำลังจะพูดให้ดีที่สุดให้อ่อนโยนที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ ถ้าหากคุณยืนกรานจะทำตามแบบของคุณเอง ชีวิตของคุณคงจะทนทุกข์อย่างมากมายแต่หากคุณยอมมอบชีวิตคุณให้พระคริสต์ในวันนี้ คุณก็จะได้รู้จักกับชีวิตที่คุณเองไม่อาจจินตนาการคาดหวังได้ในตอนนี้ ถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดจะบังข้าไว้แน่ทีเดียว และความสว่างรอบข้าจะเป็นกลางคืน สำหรับพระองค์แม้ความมืดก็ไม่มืด ไม่มีที่ไหนที่เราจะซ่อนจากพระเจ้าได้คุณไม่สามารถซ่อนในความมืด คุณไม่สามารถซ่อนจนสูงพอหรือลึกพอ พระเจ้าทรงรู้จักทุกที่ที่คุณอยู่และทรงรู้ทุกอย่างที่เราจะทำ และฟังข้อนี้ให้ดีเพราะพระองค์ทรงสร้างชิ้นส่วนภายในข้าพระองค์ พระองค์ทรงถักทอข้าพระองค์เข้าด้วยกันในครรภ์มารดาด้วยพระหัตถ์ของพระเจ้าเอง ด้วยความตั้งใจถักทอคุณเข้าด้วยกันในครรภ์ของแม่ของคุณคุณไม่ใช่ความผิดพลาด พระเจ้าทรงสร้างคุณอย่างพิเศษในโลกนี้ไม่มีใครที่เหมือนคุณไม่มีใครที่มีลายนิ้วมือเหมือนคุณไม่มีใครมี ดี เอ็น เอ เหมือนคุณ อย่าให้มารหรือใครก็ตามมาทำให้คุณเขวว่าคุณคือความผิดพลาดว่าชีวิตคุณไม่มีแผนการหรือเป้าหมาย หากคุณกำลังมีความคิดแบบนี้อยู่ถ้างั้นความคิดคุณก็ผิดละเพราะว่าพระเจ้าต้องการคุณ พระองค์ทรงมีแผนการและเป้าหมายสำหรับชีวิตของคุณ ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เพราะพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์อย่างอัศจรรย์น่าครั่นคร้าม บรรดาพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์ข้าพระองค์ทราบดีฉันชอบความกล้าหาญของดาวิดในสดุดีที่เขาบอกว่าพระองค์ทรงสร้างข้าสิ่งที่พระองค์ทรงทำช่างน่าอัศจรรย์สิ่งที่เขาบอกไม่ได้มีอะไรมากนอกจากจะบอกว่าพระเจ้าทรงสร้างข้าพระองค์ให้เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ ข้าเป็นคนที่น่าอัศจรรย์วิธีที่ทรงสร้างข้านั้นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ฉะนั้นวันนี้ตอนนี้คุณสามารถหยุดต่อต้านตัวเอง หยุดที่จะเกลียดตัวเองหรือปฏิเสธตัวคุณเองและคิดว่าคุณไม่ดีพอเพราะว่าคุณไม่เหมือนคนอื่นตอนนี้วันนี้คุณสามารถยอมรับตัวเอง ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นถูกเลือกโดยพระเจ้า ถูกสร้างอย่างพิเศษและพระเจ้าก็มีแผนการที่พิเศษสำหรับชีวิตคุณ พระเนตรของพระองค์เห็นข้าพระองค์ตั้งแต่ยังไม่เป็นรูปทรงวันทั้งสิ้นที่กำหนดให้ข้าพระองค์นั้นถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ตั้งแต่ยังไม่มีวันนั้นเลยฉันชอบมาก พระเจ้าทรงมีหนังสือ และทุกวันพระองค์ก็ทรงเขียนชีวิตเราในหนังสือนั้นก่อนที่เราจะเกิดมาบนโลกนี้ซะอีก ข้าแต่พระเจ้าสำหรับข้าพระองค์แล้วพระดำริของพระองค์ล้ำค่ายิ่งทีนี้ฟังตรงนี้ รวมกันเข้าก็มากมายนักหนาถ้าข้าพระองค์จะนับพระดำรินั้น ก็มากกว่าเม็ดทรายเมื่อข้าพระองค์ตื่นขึ้น ข้าพระองค์จะยังอยู่กับพระองค์พระเจ้าทรงมีคุณ อยู่ในความคิดตลอด เวลา จะไม่มีวินาทีไหนของชีวิตคุณที่พระเจ้า ไม่รักคุณ และจะไม่มีช่วงเวลาไหนที่พระองค์จะรักคุณมากไปกว่าที่พระองค์รักคุณในขณะนี้คุณอาจจะบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้พระเจ้าจะมารักฉันได้ยังไงกับสิ่งที่ฉันเคยทำมาเพราะพระเจ้า เป็นความรักมันไม่ใช่สิ่งที่พระองค์ทำในบางครั้งหรือบางเวลาเท่านั้นพระองค์ทรงเป็นความรักและสิ่งที่พระองค์อยากให้เราทำคือตอบสนองต่อความรักนั้นพระเยซูบอกว่าหากท่านรักเราท่านก็จะเชื่อฟังเราพระองค์ต้องการให้เราเรียนรู้พระวจนะคำของพระองค์และใช้ชีวิตที่เชื่อฟังพระองค์พระองค์ไม่ได้บอกว่าเชื่อฟังเราก่อนแล้วเราจะรักเจ้าแต่บอกว่าหากเจ้ารักเราเจ้าก็จะเชื่อฟังเราและเหตุผลที่คนไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้าก็เพราะเขาไม่ได้รักพระองค์มากพอที่จะยอมเชื่อฟังพระองค์ ยิ่งคุณตกหลุมรักพระเยซูมากแค่ไหนคุณก็อยากทำสิ่งที่พระองค์ต้องการให้คุณทำมากเท่านั้น วิวรณ์บทที่สามบอกว่านี่แน่เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตู คือคุณรู้อะไรไหมกลอนประตูอยู่ที่ฝั่งของคุณ พระองค์จะไม่ทำลายประตูและบังคับให้คุณยอมรับพระองค์แต่ถ้าคุณเปิดประตู พระองค์บอกว่าเราจะเข้าไปหาเขาและจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา แล้วการรับประทานอาหารในพระคัมภีร์มีความหมายยังไง คือติดสนิท คือความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด พระสัญญาได้รับการประทับตราด้วยมื้ออาหารวันปัสกาตั้งขึ้นด้วยมื้ออาหาร เรารำลึกถึงพระกายของพระคริสต์และพระโลหิตของพระองค์ที่แตกหักและไหลออกผ่านการรับประทาน พระเยซูต้องการร่วมรับประทานกับคุณ พระองค์ต้องการความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ติดสนิทใกล้ชิดกับคุณ คุณรู้ไหมพระคัมภีร์เต็มไปด้วยเรื่องของการช่วยกู้ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยกู้ นั่นก็คือพระองค์ซื้อเราคืนมาจากศัตรู พระเจ้าต้องการคุณ พระองค์จ่ายค่าไถ่แทนคุณ มารอาจจะทำให้คุณยังคิดว่ามันเป็นเจ้าของคุณอยู่แต่ไม่ใช่เลย เพราะพระเยซูได้ซื้อคุณกลับมาด้วยพระโลหิตของพระองค์เอง และทรงไปที่นรกเพื่อเอากุญแจของนรกและความตายมาจากมาร และมอบสิทธิอำนาจให้กับเรา ศัตรูไม่มีสิทธิ์มาบงการชีวิตของคุณแล้ว ถ้าคุณไม่ยอม โนอาห์เป็นเรื่องที่ดีมากเกี่ยวกับการช่วยกู้ และฉันเพิ่งสังเกตว่าเรื่องของโนอาห์ในปฐมกาลบทที่หกข้อเจ็ดและแปดที่บอกว่าพระเจ้าทรงเตือนเรื่องการพิพากษา และบอกว่าผู้ที่สารภาพบาปของตน และเชื่อจะรอด พระองค์ทรงบอกให้โนอาห์สร้างเรือใหญ่ที่จะรองรับผู้เชื่อ แต่หลายปีกับการเทศนาฟังให้ดี หลังจากหลายปีที่ได้ประกาศออกไป มีเพียงแปดคนเท่านั้นที่ได้เข้าไปในเรือนั้น คือโนอาห์และครอบครัวของเขา เอาล่ะ วันนี้ฉันกำลังประกาศกับคุณ และฉันหวังว่าคุณจะฟังสิ่งที่ฉันพูด เพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครในปีหน้าหรือในอีกสักห้าปีข้างหน้าจากวันนี้ที่จะต้องมาเทศนาสั่งสอนเรื่องนี้อีกครั้ง คุณไม่อยากที่จะปฏิเสธพระเจ้าซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกคนที่มีชีวิตในสมัยของโนอาห์เขาได้ฟังการประกาศได้รับการบอกเลยว่าวันพิพากษากำลังมา พระเยซูกำลังจะกลับมา แต่พวกเขาไม่ได้ฟังและยังคงดำเนินชีวิตต่อไปและยังทำสิ่งที่พวกเขาอยากทำ ฉันกำลังขอร้องคุณในวันนี้ ขอให้คุณหยุดใช้ชีวิตของคุณเพื่อทำในสิ่งที่คุณอยากทำ แต่ให้หันหลังกลับและมอบชีวิตของคุณให้กับพระเยซูคริสต์ที่รักคุณมากเหลือเกิน ที่พระองค์ยอมตายเพื่อคุณพระเจ้ารักคุณมากที่พระองค์ได้ส่งพระบุตรพระองค์เดียวของพระองค์ให้มาตายแทนคุณ พระเยซูตรัสในยอห์นบทที่สิบข้อสิบว่าขโมยนั้นมาเพื่อจะลักฆ่าและทำลาย แต่เรามาเพื่อเจ้าจะได้ชีวิต และจะได้อย่างครบบริบูรณ์เต็มเปี่ยมจนไหลล้นออกมา ซาโลที่กลายเป็นเปาโล ก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ของการช่วยกู้ มารีชาวมักดาลา ที่มีผีหลายตัวเข้าสิงก็ได้กลายเป็นเพื่อนสนิทของพระเยซูและร่วมเดินทางไปกับพระองค์ มารีที่เป็นหญิงโสเภณีได้มาเป็นเพื่อนสนิทกับพระเยซูและได้เดินทางร่วมกับพระองค์ด้วย เปโตรคนที่ปฏิเสธพระเยซูได้กลายมาเป็นหนึ่งในอัครทูตที่ยิ่งใหญ่ แค่เพราะคุณทำเรื่องผิดพลาดไม่ได้หมายความว่ามันสายเกินไปสำหรับคุณ และมันก็ไม่สายเกินไปสำหรับฉันด้วย